ช่วงภาคเช้า ไม่ออกกำลังมา เตรียมมาจังหันผัก งานปริวาสสาธุคุณแม่
ดีใจน้ำพอญาติโยม นี่ล่ะว่าจะมาแล้วก็ บริจาค ที่กองอำนวยการ 10 บาท 20 บาท แต่ธรรมชาตินี่ เขาหมอแจงหมอ
เพลงได้ให้เป็นกลุ่มบอกคุณแม่
นำไปจ้างไว้ที่สุด
โอ้
นอกจากนั้นเขามี พวกเขาพวกน้ำเตรียมไว้พระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อที่บิณฑบาตรอบอุโบสถ เพราะว่าในเรื่องนี้นะตลอดหน้าห้องนะเนาะ พระผู้เป็นเมตตากรุณาบ่ไปทางบ้าน
พญาท่องไปทางไหนพญาท่อง
ไปย่างในบ้าน
พญาท่องไปทางไหน
อยู่ในอ้อม
<laughs> สาธุ
จอดข้างนอก
มาหมดวันเนี่ย สาธุ
รถพระรถโยมจอดข้างนอก
ที่ เอา
มันบ่ตันที่ตันทางผ่านที่
ไทยเมืองเลยก็มาแต่ไหน
บาทโยมก็ที่ได้รอบอุโบสถ
มาจากคนพอ
ความสะดวกสบายในการบริการบริหารบริวารให้บังเกิดขึ้นความสะดวกสบาย
อ๋อ
หม่องจอดรถก็เฮ็ดไว้ต่างหากโอ้พระครูเพิ่นสั่งหยาสั่งย่อมเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย เฮานำสิ่งนำของมาลง เฮาก็เอามา
เศร้าเลยแม่ มันบ่แห้งต่อทางนี้เด้
ไปจอด
ดีแท้ประทางนี้แต่ว่าน้ำได้เฮ็ดหน้าสองเทื่อแล้ว
ทางนี้เนี่ยมันตกดีกว่าทางพุ่น
หลายคักแน่เด้อน้ำท่วมเขาหน่อยบ่ทันได้
ท่วม
ใหญ่อยู่ละว่า
อย่างดี การเว้นกันเบียงมันก็สิบ่กระทำอย่างของเฮาดอก
เนาะ
อ้าวมาทำบุญ
เสร็จแล้วเด้อแม่พระอาจารย์
ตั้งจิตตั้งใจ พ่อญาติแม่โยมทั้งหลาย พอจะมาหอดมาโอ้ทั้งผาหน่อย พอใหญ่ทำไพ่อภัยของเฮาก็มาแล้ว ทั้งผาหน่อยผาใหญ่เฮาคิดฮอดอยู่บ่ได้ไปหากระตุ้นหิน โอ้ยไปทั้งคนมีหินบางบอนเนาะมีถ้ำมีเหวอย่างดีคือกัน มหาวินัยก็มักอยู่จังใดล่ะไปทั้งนั้นก็ได้ ว่างๆก็ได้ไปเอาฮับเด้อ พ่อญาติแม่โยมท่านเจ้าภาพก็ฮับก็เด้อฮับไป พ่อญาติ
สบายอยู่แม่
เดินทางไปฮับเอาผักเอาหญ้า
เป็นไงคือยัง
การหญ้าลง
แถวเทิงเบิดละปีนี้
ไปใส่ลงครัวเฮาไว้
ทางเทิงคือเบิดแล้วปีนี้
ประกอบภัตตาหารให้พระคุณเจ้า
ที่ไปตามไว้นะแม่เนาะ
มาฉันรับประทาน อันใดอย่างใหญ่อย่างหลวงบุญอย่างหลาย
ก็ มาสี่พระองค์แม่
กันนี้แล้วเฮา
มาเข้าปริวาสนะเพิ่น
อ้อยก็เจริญเฮาท ไฮ่นากะเจริญ เฮาทำไฮ่มันกะเจริญ เป็นหยังกะเจริญ นี่แหละเฮามาทำคุณงามความดี
จังว่ามันลงไปจากพี้ละแม่ น้ำ
ไปท่วม
บ่ มันก็หลาย แห้งบ่หลาย ค่อยไหลลงไปแห้งบ่หลาย บ่ทันได้ขึ้นดอก
ประสบการณ์ เอาตัวเองเลย
ขึ้นศาลาว่าซั่นเพิ่นว่า
หมายความว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งบ่ดีเนาะ มันจะมีเรื่อง มีตัวข้างใน มีตัวข้างในเพิ่นว่าผีบาป ก็สิเข้าไปกินเฮา ไปเฮ็ดเฮา
บาดนี้ บาดนี้กินบาตรไปแล้วก็
มันมีเป็นไปได้อยู่ดี เป็นไปของจริงคักแน่เด้อ อันนี้ถ้าเฮามาทำคุณงามความดี จั่งเฮามามื้อนี้ มื้อใดก็ตามล่ะ ในงานปริวาส หรือนอกงานปริวาสก็ตาม เฮาทำความดี มันจะมีผีบุญ คือบุญเข้ามา มาซื้อมาซอยเฮาเนาะ มันมีแค่นั้น ยายบ่ได้ว่า โอ้ย เป็นจั่งบุญแล้วเนาะ นี่ว่าคันว่าถืกเลขถืกเบอร์ว่าซั่นน่ะ โอ้ย เป็นจั่งบุญแล้วเนาะ เฮาบ่เฮ็ดบุญไว้จั่งใด๋สิเป็นจั่งบุญได้เนาะบัดเนาะ
ป้าแตน
ทำบุญไว้เด้อ ทำบุญไว้ บุญนี่หากมีคนกลั่นแกล้ง มันหากแยกออกได้ คือไม้ขีดฝา คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่มเด้อ ญาติให้พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือลูกเต้าผู้ตายไป เพิ่นก็ได้ดังกันเนาะ เสียงมหาวินัยอยู่ทางใด คือได้แต่ยินเสียงจ้อยๆ ว่าซั่น อยู่พี้เด้อ อยู่ทางหน้ากุฏิของพระครูพี้ล่ะ เว้าจ้อยๆ วินัยน้อยได้กล่าวจาอยู่
แม่ออกกำลังมา
ไปทางไกลมายินดีหลาย
ปีนี้เพิ่นจัดงานปริวาสที่บ่ได้ออกบิณฑบาตทางนอก ก็คือให้ญาติโยมเอารวมอาหารหวานคาวต่างๆ มาตั้งไว้ในลานบิณฑบาต ก็คืออยู่ในนี้ เอาไว้ตั้งไว้นี่ แล้วยามพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิบิณฑบาตอ้อมโบสถ์ ให้ญาติโยมเพิ่นมาตั้งแถวอยู่ในวัดนี่แหละ พระเพิ่นจั่งออกบิณฑบาต หลังจากนั้นก็มาตักอาหารอยู่ในนี่แหละ
ไปรับศีลรับพร ขึ้นเทิงศาลาพุ้นซะก่อนเด้ เฮามีต่างๆ บริจาค 5 บาท 10 บาทเรียบร้อย อันใดเป็นตาตั้งโรงครัว เฮาก็ไปตั้ง อันใดเป็นตาตั้งโรงอาหารสำเร็จแล้ว เฮาก็เอาไปตั้ง แต่ว่าต้องขึ้นเทิงซะก่อนเด้อ หลวงตา พระหลวงตาเพิ่นมาบอก พระครูก็กระซิบกระซาบแล้ว ขึ้นเทิงศาลาซะก่อนนะ ไปสมาทานอธิษฐาน ไปรับศีลรับพรหยาดน้ำต่างๆ สำเร็จพิธีกรรมอยู่เทิงศาลาพุ้นละเนาะ หยาดน้ำ
เตรียมตัวมาทำบุญ
ไปแล้ว หยาดน้ำให้พ่อผู้ตายไปแล้ว หยาดน้ำให้แม่ผู้ตายไปแล้ว หยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรผู้เพิ่นตายไปแล้ว
ญาติโยม
สาธุเด้อ ผู้เพิ่นตายไปแล้ว
ออกมาจากบ้านจากซอง
จากทุกข์ทรมาน ขอให้บุญ
เตรียมตัวมาทำบุญ พระคุณเจ้า ที่เดินทางมาเข้าปริวาส
สวรรค์โลกมีจริง เขาจะเน่าโยนคนเลื่อนเลื่อนอยู่สวรรค์ เฮาก็อธิษฐานไป
นี่ได้บ่ สาธุ สาธุ ไอ้ทิศ นี่ไอ้ทิศนี่
มาครับ
โอ้ สาธุ
มามื้อก่อนนะครับ
เอาติ
ครับ โอ้ย เป็นไร
ครับผม มันหน่อย ไหว้พระรับศีลเสร็จแล้ว เสร็จพิธีเทิงศาลาแล้ว เฮาก็ต้องลงมา
เอา เรามาจากประเทศนอกบ่
ครับ มาจากเกาหลีพุ่นล่ะ
อ๋อ
เทิงศาลาเฮาซะก่อน
เข้าเรามา
อ๋อ เอา เราเป็นหยัง
เป็น สำเร็จเสร็จพิธีแล้วก็ขึ้นไปเทิงศาลา
อ๋อ
ไปไหว้พระ
เอา มันสิบ่เปลืองเงินเป็นหยังบ่อยู่พุ้น รักษาอยู่พุ้น รักษาอยู่พุ้นเปลืองเงินบ่
เป็นล้านแล้วจ้ะ
โอ้
เงินไทย
เจ้
ครับ ให้แน่เขาเจ้าซอย
โอ้ เขาเจ้า โอ้ 80 เปอร์เซ็นต์
เขาซอย 80
อ๋อ แต่ว่าไข้แล้วบ่พอ เซาแล้วบ่ เออ
อยู่บ้าน
เออ เส้นทางของเรามันคือนักบวชด้วย
รอดตาย
เอา สาธุ
ประธานบ้าน ประธานวัด เพิ่นก็ประสานงานกัน ในเรื่องที่ว่าขาดตกหรือบกพร่องต่างๆ นานา เพิ่นก็สิบ่ทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไป ก็สิบ่ให้ เรียกว่าอุปถัมภ์อุปัฏฐากงานนี้ให้สำเร็จเสร็จไปด้วยความระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้า โอ้ย อาตมาก็เลยมาระลึกนึกถึงว่า
บรรยากาศพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมาแสวงบุญ
โอ้ย เพิ่นจะได้พาคุณญาติคุณโยมเห็น
มาเอาบุญเอาทาน
สำกับอีกแต่เพิ่นพาคุณญาติคุณโยมนี่ล่ะ เพิ่นว่าผู้ทำดี ผู้แนะนำให้ทำดีนั้น ก็ย่อมเป็นคนที่เป็นผู้ที่เรียกว่าคนดีหนึ่งคนสามารถทำให้ศาสนาเจริญขึ้นมาได้ เด้อ ออกจากหม่องนี้ก็มีหม่องพระครูครับเพิ่นพุ้นล่ะ ที่เรียกว่าสูสีกันขึ้นมาแน่ สูสีขึ้นมาแน่เด้อ พระครูชินวังโสพุ้นล่ะของเฮา เพิ่นก็นำลูกน้องนำพระของเพิ่นมาเข้าพร้อมกัน มาซอยพวกเฮา อาจารย์ต่างๆ มานำทำวัด ก็มีตั้งแต่มาแต่ทางพุ้น พระวัดโคกศรีเรื่องเฮา มาส่งมาเสริม เป็นลูกกำแน่ก็มี เป็นจารย์กำแน่ก็มี เด้อ นี่เป็นผู้ค้ำคูณศาสนาอย่างคักอย่างแน่นอน บ่แม่นว่าสิมาย่องใส่หน้าเอาตาต่างๆ เว้าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย คุณญาติคุณโยมชาวบ้านผาใหญ่ก็เคยทำบุญทำกุศลสร้างโบสถ์สร้างวัด โอ้ย พระครูท่านพาสร้างอย่างคักอย่างแน่เลยทีเดียว มิฉะนั้นแล้วก็เฮาก็ โอ้ย วัดป่านั่นน่ะเนาะ อันนี้เรียกว่าบุคคลสัปปายะเนี่ย บุคคลสัปปายะ บุคคลเป็นที่สบาย การปฏิบัติธรรมในศาสนา เฮ็ดให้มันขึ้นมันเกินได้ มีความสัปปายะ คือสิปปะสัปปายะเนี่ย มันจะมีสัปปายะอยู่สี่อย่างเด้ หนึ่ง บุคคลสัปปายะ สอง สถานที่สัปปายะ สาม อาหารสัปปายะ สี่ เรียกว่าธรรมะสัปปายะ เนี่ย มีอยู่สี่อย่าง อันเป็นที่สบาย มิฉะนั้นแล้ว เฮาได้บุคคลสัปปายะ เขาเรียกว่าอเสวนาจะพาลานัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา คบคนพาลก็พาลไปหาผิด คบบัณฑิตก็พามาหาผล นั่นแหละ คบบัณฑิตก็พามาหาผล มิฉะนั้นเพิ่นก็จังว่า คบคนพาลพาไปหาผิด
คนกำลัง
คบบัณฑิต
แต่งตนแต่งโตออกมาวัดมาวา
นี่แหละ เฮามาคบบัณฑิตคือพระครูปทุมธรรมสโรภาส พร้อมทั้งศิษยานุศิษย์ที่เปิดคนเพียร มาจากคนก็มีวัดวิทยาราม บูรพาวิทยาราม เพิ่นก็มา ของท่านอาจารย์อธิการทวี เพิ่นก็ได้ตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลแล้ว เพราะว่าเพิ่นทำดี ผู้ทำดีย่อมเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข เรียกว่าการกระทำก็ย่อมมีความเจริญส่วนรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะทำดี เนี่ย เราทำดีดีก็ปองสนองตอบ เราทำชอบชอบก็ปองสนองผล เราทำดีความดีประดับตน ทุกๆ คนควรทำแต่ความดี ในขณะนี้ก็มีพระคุณเจ้าจะมาเข้าปริวาสนะท่านหนา มาตั้งมากตั้งมายตามเวลา ทั้งอาจารย์กำท่านก็มาเหมือนกันเลย อาจารย์กำทั้งเพิ่นก็นั่งเต็มตาดีใจนำพระครูปทุมของเฮาอยู่ อาจารย์กำก็มาเต็มทั้งเทิง ลูกกำก็มาอยู่ชั้นลุ่มเต็ม เป็นตาดีอกดีใจ ลงในทะเบียนปริวาส อาจารย์กำก็มี ลงในทะเบียนลูกกำ
น้ำเต็มไฮ่นาไป
ครับ โอ้ย หลาย
ที่
คือเก่า
มันคักเนาะ มันแฮงทางพี้เลย มันหลายกว่าทางโนนสัง
อ้าว ก็ขอประชาสัมพันธ์
คนดีอะ
ไปยังคุณญาติคุณโยมที่ได้มาถึงแล้ว ก็ต้องมีการไหว้พระรับศีล ประกอบพิธีเทิงศาลาสะก่อนเด้อ มาถึงแล้วก็บ่ทันได้ไปยืนอ้อมอุโบสถเฮาดอก เฮาก็มีภัตตาหารที่สำเร็จรูปแล้ว เฮาก็ไปตั้งไว้เข้าหม้อแกงหม้อตามโรงทาน ถ้าอาหารที่บ่ทันสำเร็จ เอิ้นว่าบ่ทันเป็นกัปปิยะที่สมควรแก่สงฆ์ ก็ต้องเอาไปลงครัว บัดนี้ก็มีปัจจัย 10 บาท 20 บาท
สาธุคุณแม่ เอา สาธุ สาธุ เอา จะได้คุณแม่น่ะเป็นจั่งใด โอ้ ยังบ่ฉลองดอก ฉลองป้อมโบสถ์หมดแล้วคุณแม่ เอา เอาตามสบาย
เฮียนใหม่เลยสิไปพุ้น
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่
เพราะว่าบุญ
เอา สาธุคุณแม่
นำให้จะมันอยู่หม่องถืก จะมันอยู่ถืกหม่อง แม่นดีใจแฮง
สาธุคุณแม่ สาธุ เอา เอา สาธุแม่ ตอนนี้บ้านที่พ่อปะเนี่ย เป็นบ้านใหม่ที่ปะเนี่ย ครับ เอา ไป ดูอาหารหวานคาว พระอาจารย์มาถ่ายรูป อาหารไทบ้านเพิ่นได้แบ่งกันเป็นกลุ่ม เลี้ยงพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเกือบ 100 รูป เจ้าแต่งแบ่งกันเป็นคุ้ม มื้อหนึ่งคุ้มหนึ่ง มื้อหนึ่งคุ้มหนึ่ง สำหรับเฮ็ดงานปริวาสเอาบุญกับพระ เพิ่นมาเข้าปริวาสกรรม แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ถือว่าพระคุณเจ้าก็เป็นช้างเท้าหน้า อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นช้างเท้าหลัง เป็นผู้ทำบ่ให้เกิดความปลิโพธกังวลกับพระคุณเจ้า มีความห่วงนั่นห่วงนี่ การปฏิบัติธรรมจิตใจก็เกิดความสงบได้ง่าย ย้อนจากบ่ได้เป็นห่วงปลิโพธกังวลกับเรื่องข้าวปลาอาหาร เรื่องที่อยู่อาศัย
ตามกำลังศรัทธาก็คือความเชื่อว่าเฮาเชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เฮาก็ทำลงไป มิฉะนั้นแล้วเฮาก็สามารถทำได้ตามมีตามได้ของเฮา แต่ว่าโดยเฉพาะ
อนุโมทนากับสาธุกับ
ดีใจเพราะว่า
ญาติโยม พ่อญาติแม่โยมร่วมกันทำบุญในเช้าของวันที่ 6